สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะวันนี้จะเป็นตัวแทนให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอโชคขอลาภให้ทุกคนนะคะมี โชควันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะวันที่หนึ่งสิงหานะคะ ตะเกียงไม่มีเดี๋ยวยายไปจุดตะเกียงก่อนนะคะไปจุดไฟก่อน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ ตาเซยามาบุญอาจารย์ให้ลูกศิษย์ออกมาสามตัวตรงๆได้เลยนะคะจะได้ปังๆดังๆคนจะได้ไหลมาเทมาสาธุสาธุ ขอโชคลาภให้ เอฟ ซี แล้วนะ ตอนนี้ยายก็ขอโชคลาภให้ เอฟ ซี ทุกคนแล้วนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ เอฟ ซี จ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ยายก็พาหลักกิโลศีขรภูมินะคะ เดี๋ยวคอยดู ตอนที่แบบ จุดธูปเสร็จนะว่าจะได้เลขอะไรนะคะ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่ายายจะจุดหวยไอ้เลขธูปนี่จะรู้สึกว่าจะ คล่องเข้าเข้า ส่วนมากจะเข้านะ ส่วนมากไม่เคยพลาดนะคะ เอฟ ซี สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ธูปเสร็จก่อนเดี๋ยวยายจะพาส่องธูปอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสิพาส่องธูปอีกเทื่อหนึ่งด้วยจ้ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า สวัสดีค่ะ พามาขอโชคขอลาภนะคะ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่หลักกิโลศีขรภูมิค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ รอธูปนะคะ ตอนนี้ยายก็จุดให้แล้วนะคะ แต่ยังไม่มานะคะ ยังไม่เห็นตัวเลขนะคะ แต่เห็นชัดเจนแล้วตัวหนึ่งนะคะ เลขเจ็ดรู้สึกว่าจะเป็นเลขเจ็ดชัดเจนมากเลยนะคะ เลขเจ็ดมาแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ชัดเจนมากนะคะ เลขเจ็ดมาแล้ว เลขเจ็ดมาแล้วจ้า ตัวแรกเลยนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ รอไปเรื่อยๆนะคะ จะได้ครบสามตัวนะคะ เดี๋ยวยายจะไปนั่งดูนะคะ เอฟ ซี แต่ยายเห็นชัดเจนเลยนะคะ คือเลขเจ็ดนะคะ โอ้เลขเจ็ดตัวแรกนะคะ เลขเจ็ดตัวแรกชัดเจนมาก ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เห็นเจ็ดหกแล้วนะคะ เหลือตัวเดียวนะคะ เหลือตัวสุดท้ายนะคะ เอฟ ซี นะคะ เหลือตัวสุดท้าย ตอนนี้ก็รอ ตอนนี้ได้เจ็ดหกแล้วจ้า ตอนนี้ได้เจ็ดหกค่ะ แต่ตัวสุดท้ายยังไม่เห็น มันเข้ากับตรงที่เขาเขียนไว้เลยนะนั่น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 
วันนี้หอบเขาหอบแสนแล้ว
ฮะ
เขาหอบแสนแล้ววันนี้ เขามาแก้บน
เหรอ
ได้เป็นแสนแล้ว
เหรอ
งวดที่ผ่านมานี่
ได้ได้อะไร
อันสาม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 หก
สามสามหกก็เหรอ
ครับ
ได้กันเยอะเลยเหรอ
ให้กันเยอะ
ป๋าดีใจด้วยเนาะ
ดีใจด้วย
ใครใครเป็นคนได้
นู่น ทาง ขุขันธ์
เขามาลงเอาที่นี่เหรอ
เขามา ขออยู่นี่แหละจุดธูปเอาอยู่นี่แหละ
อ๋อมาจุดธูปได้สามสามหกเลย
ครับ
อ๋อมาแก้บนไปแล้วเหรอ
แกหมดไปแล้ว
อ๋อเห็นไหม เอฟ ซี ได้แก้บนไปแล้วได้สาม
ยูทูบไม่ได้ถ่ายสักคนเลย
ฮะ
ยูทูบไม่ได้ถ่ายเลย
เอาแล้วทำไมตอนเขามามามาไม่ได้ถ่ายเลย ไม่มีใครอยู่บ่
ไม่มีใครอยู่
โอ้ยทำไมไม่โทรบอกค่อยค่อยจะมา
ไม่ได้โทรบอก
โอ้ย
ไม่รู้ได้โทรกันเนาะ
โมนจะมีแฟนเพิ่นมีอยู่นั่น ทำไมไม่โทรบอกยายอ่ะ โอ้ไม่อยู่ไม่อยู่ เราไม่ได้อยู่ โอ้ยเสียดายเนาะสามหกหกได้สามตัวตรงๆเลยเหรอพระสานป้าดีใจน้ำเด้อ โอ้ยยูทูบ
อยู่บ้านยังนี้
ยูทูบกับเสียดายที่นอกเพิ่นมาได้มาถ่ายเขาถูกถึงสามตัวตรงๆฮะ
อยู่บ้านยัง
ได้หกแสนเลยเหรอพ่อ
เฮ้ละ
คือได้หลายคักแท้
หม้อบืนหม้อบืนละ
ได้หกแสนเลยว่าสั้น
เออ
เขามาขอจุดธูปเอานะคะเขาจุดธูปได้สามหกหกตรงๆเลยแหละว่าสั้นยายก็ไม่ได้มาเนาะ
สามหกหกยังไงสาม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 หก
สามสามหกอืมสามสามหกนะคะเอฟ
ผู้ขันผู้ขัน
ซี ได้ ได้ตรงๆเลยสามสามหก
อยู่ผู้ขัน
ตอนนี้ก็ได้เจ็ดหกแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ตัวข้างล่างยังไม่เห็นนะคะ เอฟ ซี ถ้ายายจุดได้สองตัวก็คือออกสองตัวเลยนะ ไม่เคยพลาดเลยนะ ตั้งแต่ยายจุดธูปมาถ้าได้สองตัวก็คือออกสองตัวตรงๆเลยนะ ตอนนั้นยายจุดได้เจ็ดเก้าก็ออกเจ็ดเก้าเลยเพราะว่าตัวที่สามไม่มี ตอนนั้นยายมาจุด อ่า ส่วนมากยายไม่ค่อยได้จุดธูป ตัวที่สามมันไม่มียายจุดได้เจ็ดเก้าตัวเดียวโดดๆเลยมันก็ออกเจ็ดเก้า ตอนนี้ตัวที่สามก็ยังไม่เห็นนะนี่ เห็นชัดเจนก็ตัวที่สามกำลังจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เที่ยวที่แล้วยายจุดได้เจ็ดเก้ามันก็ออกเจ็ดเก้าเพราะว่ามันจุดได้แค่สองตัวตัวที่สามมันไม่มีแต่ตัวนี้จะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะว่าตัวที่สามจะมามาเลขอะไรนะคะคอยดูเอานะคะ เสียดายเนาะตอนสามสามหกยายไม่ได้มา คอยดูนะคะตัวที่สามจะได้เลขอะไรตอนนี้เห็นแล้วเจ็ดหกชัดเจนเลยนะคะ
วันนี้หนึ่งสี่ วันนี้หนึ่งสี่เพราะว่าหนึ่งสี่
ใครว่า
พวกนั่นแหละพวก
คนที่ถูกก็เหรอ
พวกที่ถูก
มันก็ไม่แน่เสมอไปหรอกคอยนานมากเลยนะคะ เอฟ ซี เจ็ดหกสี่ยายมาแล้วนะคะนั่น เจ็ดหกสี่ข่อยมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เจ็ดหกสี่สมร ชาแนลมาแล้วนะคะ อุ้ยข่อยรอเวลานี่นานแล้วนะนี่ มาเสียทีเถอะ มาแล้วนะคะเจ็ดหกสี่ อืมมาแล้วมาแล้วจ้า อุ้ยมาแล้วพี่น้องเลย มาแล้วมาแล้วเจ็ดหกสี่จ้า